ไปธุระกลับมาแล้วก็แวะมาจ่ายตลาดพี่น้อง มาหาเบิ่งแนวกินก่อนค่ะว่าสิมีหยังไปกินแน่เนาะ พอดีมันเป็นทางผ่านพอดีจ้ะ ก็เลยมาแวะซื้อกับข้าวกับน้ำ หลายอย่างหลายแนวเนาะค่ะเนาะ ก็ตลาดนัดก็มีทุกอย่างเลยพี่น้อง มีเสื้อผ้าอาภรณ์ มีกับข้าวกับน้ำ แต่ว่าเพิ่นแบ่งโซนกันเนาะจ้ะนี่ ทำเป็นล็อกๆ นะ กับข้าวแถบหนึ่ง แล้วก็เป็นพวกเสื้อผ้าแถบหนึ่งเนาะค่ะ อันนี้ยายยอที่มาซื้ออันถั่วงอก ว่าอยากกินขนมจีนซะดอกมื้อเนี่ย ซื้อขนมจีนกินพี่น้อง ไปซื้อถั่วงอกก่อน แต่เบิ่งก่อนว่าสิได้หยังแน่ แต่หลักๆ คือขนมจีนแหละ จะซื้อถั่วงอกไปกินกับขนมจีนค่ะ แล้วก็ดูซิว่ามีผักอะไรบ้าง ยายยอชอบกินสะระแหน่ ชอบกินใบแมงลักเนาะค่ะ เอาที่ไปหาใบแมงลัก หาสะระแหน่ ก็เดินดูทั่วๆ ไปพี่น้อง เนี่ยมีหลายอย่างค่ะ เผื่อเฮาอยากซื้ออีหยังเพิ่มเติมก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ ตลาดใหญ่อยู่ค่ะ เป็นพื้นซีเมนต์อย่างดีพุ้นเด้พี่น้อง เดินสบาย ฝนตกฝนลงก็บ่ต้องไอ้นั่น เพราะว่าพื้นลาดซีเมนต์หมดแล้ว เป็นปูนซีเมนต์หมดแล้ว เดินสบาย ฝนตกฝนลงก็เดินสะดวกสบายค่ะ นี่เห็นปะ โล่งดีค่ะ โล่งสบายดี ของกินบ่เยอะแยะพี่น้องเอ้ย เลือกบ่ถืก แม่ค้าแม่ขายก็หลายหลาย ยายยอก็ย่างเบิ่งก่อนค่ะว่ามีหยังแน่ ไปเห็นทุเรียนโลละเท่าไหร่ 150 มั้ง ของแท้บ่ทุเรียนก็ได้ อันนี้ของแท้เนาะค่ะเนาะ ว่าหมอน เขียนว่าหมอน 150 เอ้า คือมันลงแล้วบ่จ้ะทุเรียน เขียนว่าโลละ 150 แต่ว่ายายยอยังบ่ทันอันนั้นเนาะ มาหาเบิ่งอันสะระแหน่ก่อน หาสะระแหน่กับไอ้ใบแมงลัก บ่ค่อยมีเด้สะระแหน่ก็ได้ มีแต่ผักอย่างอื่น นี่ยายยอก็เดินเดินไปเบิ่งไปแล้วค่ะ เบิ่งหลายร้านแล้วบ่มีสะระแหน่ มันบอกบ่มี อันนี้ร้านขายกุ้ง กุ้งสดเนาะค่ะเนาะ ทางนี้ก็เป็นของสด เฮ็ดดีพี่น้อง เฮ็ดดีๆ เด้อ เพิ่นเฮ็ดดีๆ เด้ แบ่งเป็นโซนๆ ดีค่ะ เอา ได้บ่กี่อย่างเนาะพี่น้องเอ้ย บ่ได้ดอกสะระแหน่ บ่มี สิกลับบ้านกลับช่องก็แล้วบัดนี้ ขนมจีนได้แล้วค่ะ ได้แล้วผัก ได้ใบแมงลัก ได้มากำหนึ่ง ได้ถั่วฝักยาว ได้ถั่วงอก เอาซ้ำนี่ละพี่น้องเนาะ ไปกลับบ้าน